นานะคะ มาเดินขบวนค่ะ มาร่วมเดินขบวนต่อต้าน เสียงที่ ประชาชนเขาตะโกนอยู่ตลอดเวลาก็คือ Freiheit Freiheit Widerstand Freiheit Freiheit Widerstand ก็คือ เราตื่นกันเถิดตื่นได้แล้วนะคะ อิสรภาพอิสรภาพคือสิ่งที่พวกเราต้องการนะคะ
Wahnsinn, was da abgeht.
เห็นไหมคะ คุณได้ยินไหม เสียงของคุณยายท่านหนึ่ง เขาตะโกนบอกว่าร่างกายของฉันเป็นของฉัน นะคะ เขาเรียกร้องอิสรภาพ เขาจะไม่ได้ปล่อยให้ หมอหรือใครก็ไม่รู้แหละมาทำอะไรง่ายๆกับร่างกายของเขานะคะ นี่คือเขาเรียกร้องอิสรภาพ คนไทยนะคะ ตื่นได้แล้ว คุณเชื่อไหมว่าวันนี้คนจำนวนเยอะมากนะคะ ออมมองหาคนไทยไม่มีเลยจริงๆ เพราะคนเอเชียอยู่หนึ่งคนค่ะ เป็นชาวฟิลิปปินส์นะคะ เป็นชาวฟิลิปปินส์เป็นผู้หญิงฟิลิปปินส์เข้ามากับสามีเขาแล้วก็ทักทายกัน มันก็น่าแปลกมาก คนจำนวนเยอะมากเลย แต่ทำไมเรามองหาคนเอเชียแทบจะไม่เจอว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ที่ประเทศออสเตรียเมื่อวานนี้นะคะ รัฐบาลได้ ประกาศนะคะ ประกาศเคอร์ฟิวประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศนะคะ เนี่ยคุณเห็นไหม ประกาศล็อกดาวน์เมื่อวานนี้ ไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ฉีดก็ตาม ใครจะฉีดหรือไม่ฉีดก็ตาม เขาไม่สนใจนะคะ เขาจะล็อกดาวน์ก็คือ เขาต้องการสั่งอ่ะ เขาต้องการที่จะล็อกดาวน์ประชาชนก็คือล็อกดาวน์อะค่ะ เขาไม่ได้สนใจหรอกว่า อะไรจะตามอะไรจะเป็นไปยังไงนะคะ คราวนี้ เนี่ยคุณเห็นไหม ประชาชนเขาตื่นนะคะ เขาไม่ได้หลับไหลนะคะ แค่วันเดียวเองเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ มากันเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้อยู่ที่ ถนนที่เราออกมาเดินนะคะ ออกมาจากHero Place แล้วนะคะ คือตรงนั้นน่ะ หายใจไม่ออกค่ะ คนเยอะมาก
Die Regierung ist nicht unfähig, die ist sehr kompetent in dem, was tut. Nur
เห็นไหมคะ คนเยอะมาก เอาจริงคนประเทศออสเตรีย ชอบอยู่อย่างสงบนะคะ ไม่มีใครชอบสร้างปัญหาถ้าไม่เหลืออดจริงๆ เขาไม่ออกมาลุกฮืออย่างนี้นะคะ